เท่าไหร่ถึงเรียกว่าความดัน โลหิตสูง เมื่อกี้เราคุยกันถึงว่าถ้าความดันคุณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวบนนะคะ แบบนี้เรียกว่าภาวะ pre hypertension pre hypertension นะคะ จะต้องระมัดระวังแล้ว จะต้องระมัดระวังแล้วค่ะ แต่ถ้าความดันคุณขึ้นไปแตะที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เรียกว่า ภาวะความดันโลหิตสูงระยะที่หนึ่ง ระยะที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณคุณยังอยู่ในระยะที่หนึ่งเนี่ยยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรียกว่าทันนะ คุณหมอจะให้เวลาเราทั้งหมดเนี่ย สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนที่จะ ถ้าหันมาควบคุมพฤติกรรมแล้วเนี่ยความดันลดลงเนี่ยคุณหมอจะยังไม่จ่ายยา จะยังไม่จ่ายยานะคะ แต่ถ้าคุณมีโรคเบาหวานแทรกซ้อนอยู่เคสที่คุณเป็นเบาหวานร่วมกับความดัน คุณหมอจะต้องจ่ายยาความดันคุณ ทันที และทำให้ค่ะการทานยาของเราเนี่ย ถ้าเราไม่คุมไม่คุมพฤติกรรมร่วมด้วยนะ เราก็จะต้องทานยาไปเรื่อยๆ ทานยาไปตลอด แล้วทราบไหมคะว่าการทานยาไขมันความดันเบาหวานเนี่ยต่อเนื่องกันตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป คุณจะเสี่ยงต่อโรคไตเสื่อมเรื้อรังค่ะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าคนในสมัยนี้เนี่ยทำไมถึงมีภาวะไตเสื่อมเรื้อรังกันตั้งแต่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคนที่คุณรักและฝากกดติดตามเพื่อรับข้อมูลสุขภาพโรคไขมันเบาหวานความดัน หัวใจหลอดเลือดและโรคไตในวัย สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ